Hello, my name is Dr. บุษราคำเมือง I'm 48 years old. I'm the owner of Shell Gas Station. ดิฉัน ดร.บุษราคำเมืองนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงเชลมีทั้งหมด 7 สาขาค่ะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษความสำคัญนี่คือตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าการทำธุรกิจนะคะ ถ้าเราไม่มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษการที่เราจะติดต่อสื่อสารนะคะ กับแขกที่มาเยี่ยมสถานี ซึ่งเป็นผู้บริหารที่มาจากต่างประเทศนะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะ พูดคุยกับเขาได้ เวลามี ทางผู้ใหญ่นะคะของบริษัทมาเยี่ยมเนี่ยค่ะ เรารู้สึกว่าฟังได้แต่เราสื่อสารโต้ตอบไม่ได้นะคะ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าการที่เราต้องมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติเนี่ยค่ะ เราก็ควรที่จะต้องเรียนเพิ่มพูนความรู้ตรงนี้ด้วย ที่ The Best English เนี่ยก็คือจะมีติวเตอร์นะคะ คอยให้คำแนะนำแล้วก็มีการโต้ตอบกันเป็นภาษาอังกฤษยังมีการเรียนที่นอกเหนือจากการที่เราเรียนในตำรา ก็เอาเหตุการณ์จริงหรือสถานการณ์จริงนะคะ ที่เรา พบเจอในการทำธุรกิจของเรามาสอบถามกับติวเตอร์ได้ ติวเตอร์ก็จะให้คำแนะนำเป็นอย่างดีค่ะ สิ่งที่ชอบเลยก็คือว่า The Best English เนี่ยเป็นลักษณะของการ สอนที่ไม่ต้องเดินทาง นะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกเรียนช่วงเวลาไหนก็ได้ อันนี้คือความสะดวกในเรื่องของการเรียนกับที่ The Best English ค่ะ The Best English, we are the best buddy for your study.